ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากมี ไอ ดี เทพๆนะตัวดีๆนะฮะ rank สูงๆ win rate สวยๆนะครับไว้เล่นนะครับผมในราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทนะผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เลยนะครับผมเพจรับซื้อขายรหัสเกม ROV ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมนะผมรับประกันเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบสนใจนะทักไปทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะฮะก็วันนี้ผมก็จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพามาดูการอัปเดตดีกว่านะระบบเกมนะครับผมนะคือผมก็ไม่ค่อยทำแบบสายเอ่อข้อมูลเลยเท่าไหร่นะครับผมนะก็ ไม่เป็นไรนะครับผมนะวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูดีกว่านะครับผมนะนี่ครับผมนะท่านผู้ชมสังเกตนะครับผมนะเราเราเล่นนะเราจะเห็นคลิปมีหมวกฟางนะครับผมนะ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมนะมันคือเอ่อคลิปที่มีโกนะครับที่มันปรับเข้ามาใหม่นะเอาง่ายคือคลิปที่รวยนะครับผมนะสังเกตตอนแรกผมผมเห็นเป็นหมวกฟางจริงๆนะเว้ยเนี่ยนะครับผมนะคือถ้าเราฆ่าเจ้านี่ได้นะครับผมเห็นว่าเห็นฝั่งตรงข้ามว่ามันก็จะมีเหมือนกันนะมันจะแบกตังมานะครับผมนะก็คือถ้าเราฆ่ามันนะครับเราจะได้ตังค์เยอะขึ้นนั่นเองนะภายในสี่นาทีนะครับผมนะนี่ครับผมถ้าเราฆ่าเราจะได้ประมาณ แปดสิบสี่บาทเลยทีเดียวนะครับผมนะคือมันจะมาแค่สองเลนนะครับผมนะมาเลนล่างกับเออเอ๊ะเอามาเลนเดียวเหรอ เออมามาแค่เลนเดียวนะครับผมนะเลน เลนบนกับเลนกลางไม่มานะครับผมนะก็มันจะทำให้เราแบบ อันนี้เลนอะไรอันนี้เลนมังกรนะครับผมนะเออเพราะว่ามันมีพวกแท้งกับ carry อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ป่ะนะครับผมนะเออมันก็แบบ มันจะแถมตังค์ให้นะฮะในในสี่นาทีนะครับผมนะมันก็พยายามแบบว่าไม่ให้เราไปแหกเลนกลางด้วยป่ะ อืม หรือเปล่า เนี่ยสุดท้ายเราก็มาแท็กอยู่ดี <laughs> สุดท้ายเราก็แท็กเลนกลางอยู่ดีนะก็เป็นความเสื่อมของ mage ไปผมว่าป่าจะมา มาเลนเราบ่อยมากแน่นะครับผมสำหรับใครที่เล่น carry นะเนี่ยผมนะก็ถ้าเราไม่ได้ฆ่าเออผมลืมดูไปถ้าเราไม่ได้ฆ่าเราจะได้ตังค์กี่บาทเราจะได้ตังค์น้อยลงนะครับผมนะอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าการที่เราจะได้ตังค์เยอะที่สุดก็คือการฆ่า creep ด้วยตนเองนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอฆ่าคลิป โอเค ถ้าเราฆ่าเองนะฮะเราจะได้ประมาณแปดสิบบาทนะครับผมนะเดี๋ยวเราลองแบบไม่ฆ่าดู ปรับเจ็ดสิบสี่บาทนะหายไปสิบบาทเลยนะครับผมนะก็คือมันถามว่าเยอะไหมนะครับผมนะถ้าตัวเดียวอาจจะไม่ค่อยเห็นผลนะแต่ถ้าเราฆ่าแบบแบบว่าเราปล่อยแบบหลายๆตัวนะสักสิบตัวขึ้นไปนี่ก็เห็นผลแล้วนะเออมันก็จะ ร้อยหนึ่งอะหายไปเลยนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมเลยคลิปนี้มาทุกทุกไม่ใช่ทุกๆดิมาถึงสี่นาทีเท่านั้นนะครับผมนะนี่สามนาทีเดี๋ยวสี่นาทีแล้วค่อยมาดูกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องอื่นกันก่อนนะครับผมนะเรื่องต่อไปก็คือเป็นทางเอ่อเลน Dark นะครับไม่ใช่เลน Dark ดิเขาเรียกว่าเลน Dark นะครับผมนะไอ้ Dark Slayer โอเคนี่ก็ wave แรกอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมนะมันก็จะปล่อยอ่า creep เลน Dark ออกมานะครับ creep Dark ผมขอเรียก creep Dark ก็แล้วกัน นี่ครับผมนะก็จะปล่อยไอ้เจ้าสามตัวนี้มานะฮะค่ามันก็เหมือน creep ปกติแหละนะครับผมนะคือถ้ามันเข้าป้อมก็ลดเลือดป้อมได้นะครับผมนะไม่ใช่ลดเลือดดิลดอ่าเกาะของป้อมได้นะครับผมนะ เห็นปะ นี่ แต่มันถึกมันถึกอยู่นะทำไม่เล่นไหมดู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 ถึกอยู่ ดูฮะ เนี่ย มันก็ตามเหมือนคลิปปกติแหละนะครับผมนะ แล้วก็เอ่อคลิปไม่คลิปดิ Dark Slayer ตัวที่สองนะครับผมนะฮะ Dark ตัวที่สองนะครับผมนะก็เราสามารถที่จะปล่อยเอ้านี่ตัวที่สองบอกว่าตัวที่สองหรือตัวแรกวะตัวที่สองเรียกตรงไหนเอาตัวนี้เหรอ เมื่อกี้ตัวแรก อ่านี่คือผ่านไปสี่นาทีนะเรามาดูดีกว่าเนี่ยป้าก็จะกลายเป็นรถถังเห็นปะก็จะปกติรถถังก็ได้ตังค์เยอะนะทำเล่นไป มันก็คือเพิ่มอัปเดตมา นี่นะครับผมนะ Dark ตัวที่สองนะครับเราสามารถเลือกปล่อยเลนได้นะครับผมอันนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันปล่อยเลนไหนได้เพราะมันมาแต่มันมาแต่เซิร์ฟ beta แล้วนะครับผมนะแต่ ที่มันโดน nerf เลยก็คือ เราไม่สามารถปล่อยในป้อมอย่างนี้ได้ถ้าเป็น patch ก่อนๆนะเราสามารถเนียนมาปล่อยในป้อมได้อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วคองมันก็จะแบบเออไม่ใช่คองดิ Dark มันก็จะแบบเกิดมาแทงบ้านให้แต่ว่านี่เขาปรับมาให้มันเกิดฐานแล้วนะครับผมนะเออมันก็อาจจะแบบไม่มีเทคนิคนี้แล้วนะครับที่แบบว่าเอาคองมาแทงเอา Dark Slayer มาแทงป้อมอะไรอย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับผมเนาะ เออต่อไปนะครับผมก็เป็น Dark ตัวที่สามนะครับผมเนาะ Dark ตัวที่สามก็มันจะทำให้แบบ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน คือมันจะถ้าคนฆ่าของได้เนี่ยเหมือนมันเหมือนจะได้ buff พิเศษด้วยนะ ลองดู โหตายยากจริง คือคอมจะมีความสำคัญมากขึ้นแล้วนะปกตินี่คือคนฆ่าคือคนไหนฆ่าก็ได้นะถ้า patch เก่าๆนะครับเพราะมันได้ buff ทุกคนอยู่แล้วแต่ว่า patch นี้นะครับผมนะถ้าใครเป็นคนฆ่านะครับผมนะมันจะได้ buff มาพิเศษเพียงคนเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวลองดู มันถึกเอาเรื่องนะนี่ นี่นะครับผมนะเราจะได้ buff buff อันนี้นะครับผมนะเป็นเกาะนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าจะได้ทั้งทีมหรือได้คนเดียววะได้ได้คนเดียวป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็เราสามารถที่จะ เอ่อเลือกปล่อยเลนได้นะครับผมนะนี่เลือกปล่อย Dark ได้นะผม Dark ขั้นสุดท้ายคือปกติแล้วคือถ้าเราฆ่า patch เก่าเนี่ยคือมันจะเกิดแค่เลนกลางใช่ป่ะแต่ว่า เอ่อป้อมกลางเราแตกหมดแล้วอะไรเงี้ยป้อมข้างมันไม่แตกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะจบยากนะครับผมนะเอออะไรประมาณนี้สำหรับใครที่จบไม่ได้สมมติว่าผมอยากเอาป้อมล่างออกนะครับผมนะผมก็มาปล่อยตรงนี้แต่ว่ามันจะเกิดฐานเหมือนเดิมนะครับผมนะเห็นปะเราสามารถที่จะเลือกเลนนะครับผมนะให้มันเกิดได้นะสำหรับ Dark Slayer นะครับผมนะแต่ว่าไอ้ buff พิเศษเนี่ย อันนี้ ผมขออ่านแป๊บนึงกันแล้วกันเนาะนี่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  เห็นปะรวมถึงรับโล่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดทันทีคือถ้าเป็นแท้งเนี่ยก็จะได้เกาะเยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะอันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะได้แค่คนเดียวหรือว่าได้ทั้งทีมนะครับผมนะอันนี้ก็ลองไปหาหาดูหรือว่าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะผมว่าน่าจะได้ทั้งทีมปะ เออนี่ก็ถือว่าเป็นดีนะผมว่าแท้งน่าจะได้เกาะเยอะมากๆนะครับผมเนาะ แล้วก็คองเอ้ยไม่ใช่คองดิ มังกรนะครับผมนะก็จริงๆก็มี buff เสริมแหละ buff อะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือน เดี๋ยวมาก็มาอ่านเลยก็แล้วกันนะ เอ้า buff Dark ผมหายแล้วเหรอ ไม่หายไวจังอะ นี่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  ตี buff Slayer เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ buff เก่า สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถ้าผมเอาคอมไปด้วยอ่ะมันจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยปะเดี๋ยวลองดู อืม ถ้าผมเอาคองกับ Dark อ่ะมันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเพราะผมจำไม่ผิดมันมันก็มีนะเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี สูงสุดของเป้าหมายเอาเฮียจบ เอาไอ้เฮียคองไปตีบ้านจบเลยโอ้โอ้แย่แล้ว โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะเอาเอาเป็นว่าการอัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับระบบเกมนะครับผมนะก็แบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะแต่ว่าถ้าทุกคนแบบใช้ประโยชน์แบบจากจุดเล็กๆน้อยๆได้ผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะพลิกเกมได้แน่ๆนะครับผมนะเออแต่ว่าผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่า คองเนี่ยเราเราฆ่าเนี่ยแล้วเราจะได้ทั้งทีมหรือเปล่านะครับผมนะเออเดี๋ยวก็ลองไปใครรู้คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็บายครับผม